เหล่าแฟนคลับและคนบันเทิงของไทยอวยพรวันเกิดแจ็คสันหวัง GOT เซเว่น อายุครบ ยี่สิบเก้า ปีอย่างอบอุ่น เผลอแป๊บเดียวก็วนกลับมาอีกครั้งสำหรับวันคล้ายวันเกิดของศิลปินหนุ่มชื่อดังระดับโลก ขวัญใจสาวไทยอย่างหนุ่มแจ็คสันหวัง GOT เซเว่น ซึ่งในปีนี้พี่แจ็คของเราจะมีอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ อีกทั้งแฟนคลับหลายๆ กลุ่มยังรวมตัวกันจัดกิจกรรมเล็กๆ เพื่อฉลองให้กับหนุ่มแจ็คสันไม่ว่าจะเป็นการแจกสิ่งของ การบริจาคช่วยเหลือมูลนิธิ ในนามของแจ็คสันและแฟนคลับ รวมถึงการจัดโปรเจกต์ต่างๆ ให้แฟนๆ ได้มาร่วมสนุกกัน นอกจากแฟนๆ แล้วเหล่าศิลปินดาราในวงการบันเทิงไทยก็ได้มาร่วมอวยพร วันเกิดแจ็คสันหวังโดยการอัดคลิปวิดีโอด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอากาเซ่อย่างหนุ่มเต้ยพงศกร ดีเจนุ้ย ก๊อฟไม้ บิวกิ้น เต๋า และวูดดี้ เป็นต้นทั้งนี้ก็ต้องขออวยพรให้พี่แจ็คของเรามีแต่ความสุขและรอยยิ้ม ขอบคุณที่เติบโตมาอย่างดี และเป็นแจ็คสันที่น่ารักกับแฟนๆ และผู้คนรอบข้างอยู่เสมอ ขอให้ตั้งใจมอบผลงานดีๆให้แฟนๆ ได้ติดตามกันต่อไป และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ